ภรรยาสุดทนนะคะขึ้นโรงพักแจ้งจับสามีของตนเองที่ก่อเหตุข่มขู่เอ่อข่มขืนลูกสาวแท้ๆตั้งแต่อยู่ชั้นป ห้า จนตอนนี้อายุ สิบห้า ปีแล้วเรื่องเพิ่งมาแดงค่ะ นักสังคมสงเคราะห์ได้พาหญิงอายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งเป็นแม่ค้าขายผัก พร้อมกับลูกสาวอายุ สิบห้า ปีไปแจ้งความกับตำรวจสภ.พะโต๊ะ จังหวัดชุมพร เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายอนุสรณ์อายุ สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นสามีที่ได้ล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวแท้ๆของตนเอง โดยนายอนุสรณ์จะฉวยโอกาสช่วงที่เมียไปเฝ้าแผงขายผักที่ตลาด แล้วก็ลวนลามล่วงละเมิดทางเพศลูกสาว ตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นป ห้า จนตอนนี้อายุ สิบห้า ปี ลูกสาวพยายามจะบอกคนในครอบครัวแต่ก็ไม่มีใครช่วย และตอนนี้เจ้าหน้าที่พม.ได้พาผู้เสียหายไปดูแล พร้อมทั้งตรวจร่างกายเป็นหลักฐานทางคดีแล้ว ตำรวจรอใบรับรองแพทย์ เพื่อเรียกตัวผู้ถูกกล่าวหามาให้ปากคำค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ